นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นโต๊ะแบบถาดที่ป้านิดไปเก็บมาจาก
เอามาแปลงโฉมใหม่แล้วค่ะ สวยงามกว่าเดิม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะสำหรับคลิปนี้ ป้านิดไปเก็บขยะมาค่ะเพื่อนๆขยะอะไรนั้นและจะทำอะไรต่อไปติดตามรับชมเพื่อนเป็นโต๊ะแบบถาดที่ป้านิดไปเก็บมาจากเขาทิ้งตรงข้างๆถังขยะนะคะพอดีคุณลุงเขาเห็นคุณลุงเขาก็เลยบอกป้านิดไปดูซิมันพอที่จะใช้ได้ไหมป้านิดก็ไปเก็บมากับเพื่อนๆปรากฏว่ามันยังดีอยู่นะคะมันเป็นโต๊ะแบบนี้ค่ะสามารถ
นี่ค่ะเพื่อน
ถอดได้นะคะสามารถที่จะถอดได้เดี๋ยวป้านิดถอดให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ มันจะมี ไอ้สีดำๆตรงนี้นะคะ เป็นตัว ยึดติดระหว่างขากับถาดอันนี้นะคะเดี๋ยวป้านิดจะรีไซเคิลป้านิดจะ reuse ดูค่ะ
จะใช้สเปรย์พ่นสีดำนะคะ พ่น ด้านหลังเพื่อปกปิดริ้วรอยที่เป็นสนิมค่ะ พ่นเสร็จเรียบร้อยก็ตากให้แห้งนะคะให้สีแห้งสนิทก่อนค่ะ จากนั้นก็ทำการพ่นสีของขาโต๊ะป้านิดก็ใช้สีดำเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสีพื้นของเขาเป็นสีดำอยู่แล้วค่ะ
ป้านิดก็ได้ผ้ายางมาได้ผ้ายางมาสองชิ้นแล้วนะคะตัดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมตามนี้เลยค่ะ ตามขนาดของถาดเลยนะคะ
แล้วก็จะใช้ผ้ายางที่เตรียมไว้ตัดเรียบร้อยแล้ว ติดเข้าไป โดยใช้กาวติดด้านหลังของถาดค่ะ ติด ผ้ายางกับตัวถาด ตรงขอบถาดนะคะ ติดจนรอบ โดยใช้ กาวนะคะอันนี้ป้านิด ใช้กาว อี หกพัน ค่ะ
ตอนนี้ขาตั้งก็แห้งแล้วนะคะ แล้ว ถาดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายไหมล่ะคะแปลงโฉมของเก่า ที่เก็บมาแล้วก็นำมาทำใหม่ค่ะ ใช้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาถาดใส่เข้าไปนะคะ มันจะมีตัวล็อกตัวนี้นะคะ ตัวล็อกขาตั้งกับถาด เนี่ยค่ะได้ที่
ก็ได้
วางของใหม่เลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมล่ะคะก็ได้ของใช้ใหม่แล้วใช่ไหมคะ ที่จะ ตั้งกระถางต้นไม้เล็กๆไว้ได้เลยค่ะหรือแม้แต่วางอาหารก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใด คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะขอบคุณ ที่ติดตามรับชม